สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดมินโรสนะคะ มาพร้อมกับ เจ้า D-Max ตัวนี้นะคะ Isuzu D-Max แต่งนะคะคันนี้พรีเมียมนะคะคันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะ ลูกค้า Isuzu D-Max Cab 4 นะคะปี 2021 ใช้งานน้อยมากนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมกัน นะคะว่า ไมล์วิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวชมภายนอกก่อนนะคะ มาดูกันที่ไฟตานะไฟตาคู่หน้านะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ daylight นะคะในส่วนนี้นะคะก็ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าสังเกตดีๆตาจะคล้ายๆตาเหี่ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะซึ่งมีความดุไปในตัวนะคะ และลงมาอีกนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็ใช้งานส่องสว่างได้ปกตินะคะลูกค้า ก็สวยๆหล่อๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างบ้าง ในตัวด้านข้างตัวรถนะคะ เริ่มเป็นที่ล้อแม็กนะคะแม็กตัวนี้เป็นแม็กเวลนะคะ ลูกค้า เป็นแม็กเวลนะคะ แต่งซิ่งนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กสีดำนะคะ ขนาด6ก้านนะคะตัวนี้ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ ขยับขึ้นมาก็จะเห็นนะคะว่าบ่งบอกนะคะว่าเป็น cab 4หรือ4ประตูนั่นเองนะคะคันนี้ ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีสีดำตัดด้านล่างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะคะตัวนี้ ก็มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ และด้านบนของประตูนะคะ ทั้ง4ประตูทั้ง4ด้านนะคะ จะมีกันสาดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น D-Max เลยนะคะตัวนี้ แล้วก็ในตัวที่จะเปิดประตู ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับที่เสียบกุญแจนะคะ ตัว ล็อกรถเปิดรถนะคะ สามารถเสียบล็อกได้เลยนะคะ ประตูของเราทั้ง4ด้านยังปิดได้สนิทปกตินะคะ ลูกค้ารับประกันเลยว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ พลิกคว่ำไฟไหม้ตัวนี้ชนหนักยังไงก็ไม่เคยมีอย่างแน่นอนการันตีได้เลยนะคะรถของเราเกรดพรีเมียมนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาขายเราคัดเกรดอย่างดีเลยนะคะลูกค้า มากันที่ด้านท้ายนะคะ ก็จะเห็นว่าไฟท้ายที่ออกแบบมาได้สวยเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวนี่ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ เห็นมองเห็นได้ไกลนะคะ ก็ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แล้วก็ในตัวของฝาท้ายนะคะ ตัวฝาท้ายก็เป็นแบบดึงเปิดนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็มาพร้อมกับ กล้องมองหลังนะคะกล้องมองหลังก็ใช้งานได้ปกตินะคะ และแต่งหล่อด้วยตัวทำท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบตัด เสียงเด็กแว้น โอเค เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านคนขับก่อนนะคะ ฝั่งด้านคนขับนะคะ เปิดประตูออกมานะคะ มองเข้าไปด้านในก็จะเห็นว่าเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือคอนโซลรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมที่ประตูนะคะ ประตูด้านข้างคนขับนะคะ ลูกค้าก็เช่นเคยนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับระดับของกระจกทั้ง 4 บานนะคะ และก็ตัวล็อกกระจกให้นะคะ และก็มีปุ่มเล็กๆด้านบนนะคะ ตัวนั้นเป็นตัวปรับกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ในตัวที่จับเปิดประตูก็ จะเป็นคนละสีกับประตูนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวขยับไปด้านใน ในส่วนของด้านในนะคะ ก็ช่องแอร์นะคะ ช่องแอร์ด้านซ้ายด้านขวาสุดนะคะ ก็จะออกแบบมาได้สวยนะคะ ก็จะมีโครเมียมตัดล้อมรอบนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในตัวของพวงมาลัยนะคะ ในตัวของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีตัว ปุ่มปรับโหมดต่างๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะรับสายโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ หรือจะสั่งการได้เสียงก็สั่งการด้วยเสียงก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ ก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอ ก็สามารถกดจากที่พวงมาลัยได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าปัด หน้าจอแสดงผลตัวนี้นะคะ ก็ที่อย่างแอดมินบอกนะคะว่าคันนี้ใช้งานน้อยนะคะ ใช้งานไปแค่ 25,000 กิโลนะคะ ลูกค้า ตามนี้เลย รถปี 2021 นะคะ ใช้งานน้อยมีจริงนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญของเราทุกคันไม่แท้นะคะ ไม่มีกอเนาะ ก็ตัวนี้ก็เช่นเคยนะคะ ก็จะมีตัววัดรอบวัดความเร็วนะคะ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ต่างๆบ่งบอกเกี่ยวกับสถานะของห้องเครื่องและน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลตรงกลางกันบ้างนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านบนนะคะมี ที่เก็บของให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวกดให้ดู นี่เลยนะคะ เราก็สามารถวางกระเป๋าตังค์หรือพระเครื่องหรือจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ ก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะวางของได้เก็บได้เรียบร้อยไม่เกะกะหน้ารถเนาะแล้วก็ตัวปุ่มไฟฉุกเฉินตัวนี้กดใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า อันนี้แอดมินกดไว้แล้วนะคะ ก็ ขึ้นปกติ เดี๋ยวกดให้ดู นี่นะคะ ไม่ใช่ขึ้นแค่ลูกศรนะคะ ไฟก็ขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้า โอเค อ่ะ ในตัวของเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้เครื่องเล่นเป็นแบบระบบสัมผัสแล้วนะคะ ลูกค้าเราสามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะคะ ซึ่งก็สามารถฟังวิทยุหรือจะต่อ USB AUX ได้หรือจะเชื่อม ต่อบลูทูธก็ได้นะคะ ในส่วนนี้ก็มีโหมดต่างๆ สามารถกดได้เลยนะคะ เดี๋ยวลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวปรับแอร์นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ซ้ายสุดก็จะเป็น ตัวปรับทิศทางแอร์นะคะ และตรงกลางก็จะเป็นความแรงของพัดลมนะคะ และตัวขวาสุดนะคะก็ เป็นความเย็นนะคะ อยากได้เย็นน้อยเย็นมากก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ต่ำลงมาอีกนิดนึงนั่นก็จะเป็น ตัวรับอากาศจากภายนอก หรือจะเอาอากาศจากภายในนะคะ หรือที่มังกรแอดมิน ได้รีวิวไปว่าเป็นตัวย้อนเวลานะคะ <laughs> โอเคค่ะ ตัวนี้ก็ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีตัวชาร์จไฟให้นะคะ1ช่องนะคะ ตรงนี้เลยเนาะโอเค แล้วก็มีช่องเก็บของให้นะคะ แล้วก็ในตัวของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ6 สปีดนะคะคันนี้เกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านบนสุดซ้ายมือนะคะ ก็ถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บหน้าจอแสดงผล จะขึ้นโชว์นะคะพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังเลยแบบนี้เลยนะคะ ก็กันเวลาเราถอยจะได้ไม่ชนสิ่งของที่อยู่ด้านหลังรถนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ในส่วนของเบรกมือนะคะ เบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านข้างก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ2ช่องเลยนะคะ และตัว ที่พักแขนนะคะ ตัวนี้ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะและในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าตรงที่พักแขนนะคะ จะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ1ช่องนะคะ เราสามารถเสียบได้นะคะ และก็มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ เล็กๆ2ช่องตรงนี้นะคะ และด้านหลังของเบาะนะคะ ของเบาะด้านหน้านะคะ ในตัวของด้านหลังของมันนะคะ จะมีตัว ห้อยถุงให้ด้วยนะคะ หรือมีอะไรห้อยก็สามารถมาห้อยได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็สะดวกต่อการใช้งานก็ออกแบบมา ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชม ในตัวของห้องเครื่องกันต่อนะคะโอเคไป ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยนะคะ ว่ายังใหม่มากนะคะ แล้วก็ mark ทุกจุดยังเป็น mark เดิมนะคะ ตัวนี้เป็น mark เดิมจากโรงงานเลยนะคะนี่ลูกค้าเห็นไหมสีชมพูสีเขียวที่ยังอยู่นะคะ ถ้าว่ามีการแกะหรือการซ่อม ก็พวก mark ตัวนี้มันจะไม่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า ในตัวของฝาครอบเครื่องก็ยังสวยงามอยู่เลยนะคะ ไม่มีแกะอย่างแน่นอนนะคะ ก็อย่างที่บอกกันนะคะ ว่ารถของเราทุกคันเกรดพรีเมียมนะคะ ก็รับประกันคุณภาพทุกคันนะคะ เราไม่เอารถเก่ามาย้อมแมวขายนะคะ ลูกค้า ก็ตามนี้เลยเนาะสภาพ ภายนอกภายในห้องเครื่อง โอเคค่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ หากใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถของเราทุกคันไม่แท้ไม่มีก้อนะคะ ลูกค้าฝากกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย